24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับภารกิจตามล่าหมัดมังกร V2 ไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย อยากจะได้ผลปีศาจราคาถูกๆจัง งั้นนี่เลย Tree Bux บริการกดผลและ game pass rate 11 เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Legacy หรือว่าบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วย และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเด้อ Tree Bux ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเดินทางมาสุ่มผลกันเลยดีกว่า และวันนี้ผมก็ได้เจอสูตรหนึ่งนะครับผมก็บอกว่าข้อที่ 1 เดินวนรอบคนสุ่ม 5 รอบ วนด้านซ้ายนะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเดินทางมาวนรอบลุงหนวด รอบที่ 1 และก็รอบที่ 2 และก็รอบที่ 3 และก็รอบที่ 4 และก็รอบที่ 5 และตอนนี้ผมก็ได้ทำการวนรอบคนสุ่มครบ 5 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ข้อที่ 2 เขาก็ได้บอกให้ผมพิมพ์ว่า คุณลุงสุดหล่อขอผลเกลือเกลือเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมไม่บอกว่าขอผลดีๆวะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าแล้วกันทำการพิมพ์ว่าคุณลุงสุดหล่อขอผลเกลือเกลือและตอนนี้ผมก็ทำการพิมพ์ว่าคุณลุงสุดหล่อขอผลเกลือเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ข้อที่ 3 สุ่มไปเลย มาดูกันเลยว่าผมจะได้ผลอะไร แต่สิ่งที่ผมได้โอ้โหเฮ้ยผมได้ผลหนามเฉย โคตรเกลือ หลังจากที่ผมทำการสุ่มผลเสร็จผมก็ไม่รอช้าเลยในการทำการเดินทางไปลงดันต่อกันเลยดีกว่า เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะ เจ้าพวกลงดัน และผมก็ไม่รอช้าเลยในการทำการใช้ผลปังผม และก็หมัดอิเล็กโต V2 ผมทำการต่อสู้กับเจ้าพวกลงดัน และผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าพวกลงดันไปสักพักหนึ่งและผมก็สามารถชนะเจ้าพวกลงดันได้แบบชิวๆและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเดินทางไปซื้อหมัดมังกรกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ ราคาอยู่ที่ 1,500 เงินม่วง จ่ายไปเลยแล้วกัน ในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พลังของหมัดมังกร เดี๋ยวไปดูกันเลย ว่ามันจะแรงแค่ไหน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยในการทำการเอาหมัดมังกรเนี่ยมาฟาร์มค่า mastery ก่อนนะทุกคน และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มค่า mastery ไปสักพักนึง และผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill Z ของหมัดมังกร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย ว่ามันจะเท่แค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย มันก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ถึงพลังของหมัดมังกรเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนก็ช่างเถอะ แต่ว่ายังไงมันก็คงสู้คนในใจของเธอไม่ได้อยู่ดีเฮ้ยและหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มค่า mastery ไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและ skill X ของหมัดมังกร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย ว่ามันจะเท่แค่ไหน ชื่อว่ามังกรพ่นไฟ โอ้โห แค่ชื่อก็เท่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคน ว่ามันจะเท่หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โคตรเท่เลยว่ะท่านี้มันก็เท่เกิน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยในการทำการเร่งมือในการฟาร์มค่า mastery กันเลยดีกว่า ผมก็เริ่มการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก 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 ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปนานมากนะทุกคน จนตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill C ของหมัดมังกร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย มังกรระเบิด แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห สมแล้วที่เป็นหมัดมังกรโคตรเท่เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนการที่เราจะทำหมัดมังกร V2 เนี่ยเราจะต้องมีค่า mastery 400 โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรแย่เลย งั้นผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอาหมัดมังกรเนี่ยไปตบบอสแต่ละก่อนเลยละกัน เพราะว่าการตบบอสนะทุกคนมันได้ค่า mastery เยอะ และผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาตบบอสเกาะสตรีมาเลยบอสเกาะสตรีและผมก็ได้ทำการใช้หมัดมังกรของผมทำการต่อสู้กับบอสเกาะสตรีและผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสเกาะสตรีไปสักพักนึงและในตอนนี้บอสเกาะสตรีก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากบอสเกาะสตรีไปเลยลาก่อนนะบอสเกาะสตรีและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาฟาร์มค่า mastery ต่อกันเลยดีกว่า ผมบอกได้เลยนะทุกคนว่าการฟาร์มค่า mastery เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะน่าเบื่อเลยก็ว่าได้ โอ้โห เฮ้ยเหลืออีกโคตรเยอะอะทุกคนสู้ๆนะอาดัมถึงการฟาร์มค่า mastery เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะน่าเบื่อก็ช่างเถอะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าของเธอเนี่ยผมไม่เคยคิดที่จะเบื่อเลย ในตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึงจนตอนนี้ผมก็มีค่า mastery 350 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่ 50 เท่านั้น แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ฟาร์มจนมืดเลยก็ว่าได้ เฮ้ย มันก็ฟาร์มยากฟาร์มเย็นเกินค่า mastery เนี่ย และก็ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าแล้วละกันทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสกันเลยดีกว่ามาเลย และผมก็ไม่รอช้าทำการใช้หมัดมังกรของผมทำการเข้าไปต่อสู้กับบอส มาเลยบอส แกจะสามารถชนะหมัดมังกรผมได้หรือเปล่า และผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสไปสักพักนึง และในตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ลืมไปได้ไงวะเนี่ย ว่าบอสตัวเนี่ยมันมี2ร่าง เฮ้ยเดี๋ยวนะ และตอนนี้บอสมันก็ได้ทำการกลายร่างเป็นร่าง2เป็นที่เรียบร้อย และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด ผมก็ได้ทำการแพ้บอสตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ โคตรเกลียดเลยวะทุกคน บอส2ร่างเนี่ย และผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาแก้แค้นบอสอีกครั้ง มาเลยบอส ครั้งนี้ผมไม่ยอมแพ้แน่นอน และผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสไปสักพักนึง และในตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากบอสไปเลยลาก่อนนะ หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มค่า mastery ไปสักพักนึง จนตอนนี้ผมก็ได้ค่า mastery 370 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ผมก็จะได้มาสักทีนะทุกคน หมัดมังกร V2 ไว้เจอกันเลยหมัดมังกร V2 ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มค่า mastery กันเลยดีกว่า ผมก็ได้ทำการฟาร์มค่า mastery แบบนี้ไปสักพักนึง แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน โอ้โห กว่าจะฟาร์มขึ้นได้แต่ละครั้งเนี่ย ใช้เวลาไปโคตรนานเลยก็ว่าได้ ผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพัก และก็ใช้เวลาไปนานพอสมควร เล่นซะผมปวดนิ้วเลยก็ว่าได้ ในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่า mastery 400 โอ้โห กว่าจะได้มา มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ก่อนที่ผมจะเดินทางไปซื้อหมัดมังกร V2 ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาลงด้านก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเงินม่วงเลยสักบาทก็ว่าได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมอาดัมมันจนจังวะทุกคน และผมก็ได้ทำการใช้เวลาลงดันไปสักพักนึง และผมก็สามารถชนะลงดันรอบที่1 และก็รอบที่2 และก็รอบที่3 และก็รอบที่4 และก็รอบที่ 5 และตอนนี้ผมก็ได้ทำการลงดันครบ 5 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปซื้อหมัดมังกรกันเลยดีกว่า มาแล้วหมัดมังกรจ้า หมัดมังกรที่อาดัมอยากได้ หมัดมังกรที่อาดัมอยากใส่ หมัดมังกรที่อาดัมอยากโดน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาซื้อหมัดมังกรกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนและผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่เขาโคตรเท่เลยก็ว่าได้ โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมเท่จังชายแปลกหน้า สวัสดีชายแปลกหน้า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน โอ้โห เห็นราคาทีไรหัวใจอาดัมแถบละลาย3 ล้านกับ 5,000 เงินม่วง เฮ้ย จ่ายไปเลยละกัน และในที่สุดตอนนี้อาดัมมันก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและหมัดมังกรแต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห มือติดไฟด้วยวะทุกคน โคตรเท่เลย ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าแล้วละกันทำการลองเอาหมัดมังกรนะทุกคนมาฟาร์มดูดีกว่าว่าหมัดมังกรเนี่ยมันจะฟาร์มดีหรือเปล่า โอ้โห แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน หมัดมังกรเนี่ยมันก็แรงใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย และผมก็ได้ทำการฟาร์มไปสักพักนึง และตอนนี้ผมก็ได้ skill Z ของหมัดมังกรมาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย ว่ามันจะเท่แค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย โคตรเท่เลย สมแล้วที่เป็นหมัดมังกร เท่เกิน หลังจากที่ผมไม่ได้ทำการสุ่มกระดูกมานานแสนนานวันนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาสุ่มกระดูกกันเลยดีกว่า สวัสดีชายแก่ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน รอบที่ 1 ผมได้เงินม่วง และก็รอบที่ 2 เดี๋ยวนะ ผมดันได้ที่เรียกบอสเคียวเฉย เฮ้ย เวลาที่ผมอยากได้มันดันไม่ได้ แต่เวลาที่ผมไม่อยากได้ มันดันได้เฉย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย และก็ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสเคียวกันเลยดีกว่า สวัสดีบอสเคียวไม่ได้เจอกันนานเป็นยังไงบ้าง และผมก็ไม่รอช้าทำการใช้หมัดมังกร V2 ผมทำการเข้าไปต่อสู้กับบอสเคียว มาเลยบอสเคียว เจอกับหมัดมังกร V2 ของอาดัมหน่อย และผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสเคียวแบบนี้ไปเรื่อยๆ และในตอนนี้บอสเคียวก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากบอสเคียวไปเลย ลาก่อนนะบอสเคียว และผมก็สามารถชนะบอสเคียวได้แบบชิวๆ ก่อนที่ผมจะเดินทางไปจากเกาะนี้ ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาสุ่มกระดูกอีกครั้ง แต่ว่าครั้งที่ 3 นะทุกคนผมได้เงินม่วง และก็ครั้งที่ 4 ผมก็ได้เงินม่วงอีกเช่นเคย และก็ครั้งที่ 5 นะทุกคนผมดันได้เงินเฉย และก็ครั้งที่ 6 ครั้งสุดท้าย ผมดันได้ EP คูณ2เฉย เฮ้ย ดวงไม่ค่อยดีเลยทุกคนวันนี้ในๆผมก็มีหมัดมังกร V2 และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการรอเอาหมัดมังกร V2 เนี่ยทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสบิ๊กมัมเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะบอสบิ๊กมัมและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเปิดบอสบิ๊กมัมไปก่อนด้วยหมัดมังกร V2 ผมมาเลยบอสบิ๊กมัมและผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสบิ๊กมัมไปสักพักนึงและในตอนนี้บอสบิ๊กมัมมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากบอสบิ๊กมัมไปเลยลาก่อนนะบอสบิ๊กมัมและผมก็สามารถชนะบอสบิ๊กมัมได้แบบชิวๆ ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาฟาร์มค่า mastery กันเลยดีกว่า ผมก็ได้ทำการฟาร์มค่า mastery แบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มอีก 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 ฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน skill X ของหมัดมังกร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย ว่ามันจะเท่แค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน สมแล้วที่เป็นหมัดมังกร V2 มันเท่จริงๆ โอ้โห มันก็เท่เกิน งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ